โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Raycity กันด้วยนะครับ โอเค ก็วันนี้จะมาแนะนำจุดฟาร์มเครื่องอีกแล้วนะครับ คลิปที่แล้วจะเป็นจุดฟาร์มเครื่องตรงใต้สะพานใช่ปะ ตรงใต้สะพานก็คือจุดไหนวะ จุดตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดใต้สะพาน ซึ่งจะ drop เครื่อง 2.0 2.1 2.2 2.3 โอเค แต่จุดนี้จะเป็นจุด drop เครื่องเหมือนกันเลย จะมีทุกอย่าง 2.3 ทั้งเขียวทั้งขาว 2.2 แล้วก็มี 2.3 2.1 2.0 ก็ drop นะ แล้วก็ตัวนี้ ที่จะมาแนะนำก็คือมัน drop บุราคามด้วย นี่ด้วย เพชรน้ำเงิน ไพลิน เพชร เนี่ยผมฟาร์มมาชั่วโมงเดียวช่วงคูณนะ เนี่ยได้มา ประมาณนี้เลย เนี่ย ถือว่าคุ้มไหมชั่วโมงเดียวอะ ได้เยอะกว่านี้อีกนะ พวกมันจะมีพวกพวงมาลัย พวกล้อ พวกท่อ พวกยางอะไรที่เอาโยนร้านอะ ผมก็โยนไปหมดเลย โอเค ถ้า ทุกคนอยากจะดูจุดนี้นะ ผมขอคนละ1 subscribe ขอแค่นั้นแหละ1 subscribe พอ เพราะช่องมันจะครบ 1,000 ติดผู้ติดตามแล้วครับ ขอหน่อยนะ โอเค จุดนี้จะอยู่บริเวณตรงนี้นะ นี่ ถ้าเราจำเราจะรู้ เรารู้จุดเลี้ยงเต่าใช่ปะ โอเค เลี้ยงเต่าจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเลี้ยงเต่า เราก็มาที่ นี่ ตรงมาทางนี้ ผมขอคนละ1 sub นี่เลย คนนี้ไอ้สไปเดอร์แมนเนี่ย แม่งเป็นสไปเดอร์แมนแต่หนุ่มนักฟุตบอล โอเคเนี่ยหนุ่มนักฟุตบอลนะครับ drop ตามนี้เลย รวยแน่นอน เดี๋ยวผมจะมาวิ่งให้ดู แต่แนะนำนะต้องเปิดแข่งนะครับ ถ้าไม่เปิดมันจะเสียเวลา นี่เราไปตามทางมาเลย ตัวนี้วิ่งง่าย รอบละ1 นาที รวยแน่นอนอะวิ่งใครที่ขยันขยันวิ่งอะ เพราะผมเองก็ฟาร์มตัวนี้อยู่ประจำ แต่ปกติจะเล่นช่วงที่มันคูณนะ เพราะช่วงคูณมันจะ drop ดี วันละ3 ชั่วโมงอะ ช่วงคูณ ไม่มี buff รอลืม buff ตอนที่ผมฟาร์มมามันไม่มีจุดไหน drop ดีเท่านี้แล้วนะ ไอจุดใต้สะพานก็ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ drop ไพลิน แต่จุดนี้มัน drop ไพลิน drop ปุราคำ drop เพชรน้ำเงิน มัน drop หมดทุกอย่างเลย คุ้มอะถ้าเราไม่ได้เครื่องเราก็อาจจะได้เพชรน้ำเงิน ได้ของโยนร้านอีก เนี่ยเห็นไหมดู โอ้โห drop ขนาดนี้ไม่รวยไหวเหรอ โอเค ไป เดี๋ยววิ่งให้ดูสัก5 รอบ โอ้ยชน เนี่ยช่วงครูนะผมก็วิ่งอยู่เงี้ย3 ชั่วโมงเต็มๆอ่ะ ได้มาโคตรหลาย M เลยต้องบอกว่าแบบ หลาย M เลยอะ ดีกว่าไปฟาร์มพวกชิ้นส่วนนะผมว่านะ เพราะช่วงนี้ราคาเครื่องก็ไม่ใช่ถูกๆ แต่เครื่องขาวบางทีผมก็เอาโยนร้านเพราะว่าขี้เกียจตั้งตลาดไง quest มันก็ง่ายๆนะแค่เก็บเหรียญตามถนนให้หลอดมันเขียว แต่ถ้าชนมันจะลดเยอะหน่อย เฉียวก็ไม่ขึ้นนะ ให้เก็บอย่างเดียว quest อะไรก็แล้วแต่หลอดเขียวมันจะดีที่สุดอะ โอ้โหชน เนี่ยเห็นไหมดูมัน drop ดิเนี่ยบุราคำพวกเบรกท่อไพลิน เอาเต็ม โอเคไม่เป็นไรไม่เอา เดี๋ยวก็เอาไปแพ็ค ขาย ใส่กล่องขายดู แบบแน่นครั้งอะวิ่งแค่แป๊บๆอะโอเคเดี๋ยวขอโยนก่อน drop ขนาดนี้ รวยอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวไม่รวยอะครับ โอเคเดี๋ยววิ่งให้ดู5 รอบนะนี่รอบที่3เดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะมาทำไอ้นี่ให้ดูนะ จุดฟาร์ม30 วิ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลย ใครที่มาดูก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน เพราะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทำช่วงนี้ มีแต่คนดูไม่มีคนกด sub ให้เลยอะโอ้โห รอบแล้วเนี่ย1 นาที1 นาทีนิดๆวิ่งธรรมดาก็ได้นะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับฝนมันตก ช่วงนี้อากาศหนาวเปลี่ยนแปลงบ่อยโอ้โหเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวพายุ เครื่องต้องมาแล้ว โอ้โหไม่มา โอ้บุราคำก็ได้ โอเคไป รอบที่4จุดนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยมีใครรู้เท่าไหร่นะ แต่จุดนี้ก็มีพวก FC ผมก็มาแนะนำผมอีกทีเหมือนกันนะ ถ้าต่างคนต่างก็แนะนำจุดที่เราไม่รู้อะ เป็นจุดฟาร์มเงินดีๆนี่เองอะ เราก็ทำเวลาหน่อยบูท ยิ่งรถวิ่งไว วิ่งต่อรอบไวเราก็จะได้รอบไวนะ โอ้ยเสย มันก็ drop เนี่ย drop ทุกอย่างเลยนะที่เป็นแบบอัญมณีทุกอย่างอะมาหมด พอๆกับ30วิแต่30วินั้นมันจะไวกว่า ไป อีกสัก2รอบอีกสัก2รอบ นะแต่มันก็ไม่ได้ drop 100% นะเครื่อง แต่ว่ามันก็จะได้พวกของยิบย่อยอะที่เราโยนร้านได้พวก อัญมณีเงี้ย ถ้าเครื่องมันจะมาทุกรอบมันก็เกินไป รวยตายแล้วแบบนั้นอะ แต่ตอนผมยังไม่อัดคลิปมันก็ drop มาดีนะอันนี้คือที่ได้มาคือโยนขายไปบ้างแล้วนะครับ เพราะผมไม่ได้ซื้อโกดัง2แล้วช่องมันเต็ม แล้วก็สำหรับใครที่อยาก donate นะครับก็ผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้เนี่ยเบอร์ donate ได้นะ สนับสนุนกัน ใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็บอกมาได้เลยนะ ทำคลิปจุดอะไรเงี้ยเพราะ ส่วนตัวผมก็คิดไม่ค่อยออกว่าจะทำอะไร เนี่ยโอ้โหมา3เม็ดแบบนี้หวานดิ โอเคไปรอบสุดท้ายนะครับ สำหรับจุดนี้ ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย เนี่ยถ้าวิ่งแบบทำเวลามันก็รอบไวหน่อย มันจะมาดู เวลา เพราะปกติถ้าผมวิ่งผมก็วิ่งชิวๆอ่ะไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้น โอ้ย เนี่ยรอบสุดท้ายเครื่องมาเฉย เอาเรื่องครับแบบนี้คุยกันยาว โอเคก็ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำจุดอีกทีนะ เดี๋ยวออกก่อน นี่เลยจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเต่าใช่ป่ะเราขี่ตรงมาทางนี้ เนี่ยข้างหน้าจะเป็นเต่า เราขี่ตรงมาจะอยู่ตรงเลยสี่แยกมานิดเดียวจะอยู่ขวามือ นี่เลย NPC level 28 หนุ่มนักฟุตบอลจะเป็นสไปเดอร์แมน NPC จะกวนตีนเป็นสไปเดอร์แมนเนี่ย drop เครื่อง 2.0 ถึง 2.3 นะครับ นี่ drop ประมาณนี้ที่ได้มา โอเค ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ผมขอคนละ1 Subscribe พอนะ เพราะถ้าครบ 1,000 Subscribe เนี่ยมีกิจกรรมแน่นอน กิจกรรมมาแจกเลย ใครอยากได้อะไรนี่บอกเลย แล้วก็ อยากให้ทำคลิปแนวไหนก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ จุดให้ไปแนะนำจุดไหนอะไรเงี้ย โอเค ก็ถ้าชอบก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับในคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ